สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lunee Channel ค่ะ วันนี้จะทำการตอนอีกครั้ง วันนี้จะทำการ ตัดกิ่ง สาริกาเรียกทรัพย์มาปักชำเพื่อขยายพันธุ์อีกครั้ง หลังจากที่ประสบผลสำเร็จในการทำการปักชำครั้งแรก ต้นสาริกาเรียกทรัพย์กระถางนี้ วางไว้ หน้าบ้านเลยข้างประตูหน้าบ้านเลยนะคะ รับแดดร้อยเปอร์เซ็นต์ สาริกาเรียกทรัพย์เขาชอบแดดร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ถ้าได้แลบถ้าได้รับแดดร้อยเปอร์เซ็นต์แบบนี้เขาก็จะเจริญเติบโตงอกงาม ได้เต็มที่ต้นนี้สูงเกือบสามเมตรแล้วนะคะ งามมากทีนี้วิธีการ เลือกกิ่งพันธุ์ เพื่อที่จะไปปักชำ อย่างแรกเลยคือ ดูกิ่งที่เขายื่นออกมา ยื่นกระโดดออกมาจาก ต้นของเขา ก็จะตัดออกไปชำแบบนี้ค่ะ ตัดช่วงนี้เลย เขาก็จะแตกกิ่งออกมาทีนี้กิ่งที่ ที่แตกที่แตกใบออกมาดีๆก็คือ ด้านที่รับแดดร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ส่วนด้านที่ไม่ไม่ค่อยได้เจอแดดก่อนหน้านี้วางอีกมุมหนึ่ง จะห่างๆแบบนี้ค่ะ เขาเป็นไม้ที่ชอบแดดแล้วเป็นไม้ ตระกูลไทร สองสามวันรดน้ำทีหนึ่ง เขาก็ยังงามอยู่แบบนี้แล้วก็ใบไม่ร่วงนะคะ ถ้าเราได้ตัดแต่งกิ่งเขาก็ยิ่งยิ่งแตก กิ่งออกมา แตกใบออกมา กิ่งกิ่งและใบก็จะได้หนาๆก็จะได้ทรงพุ่มสวยๆ ตัดออกไป อืม ได้แล้ว ทีนี้พอได้กิ่งมาแบบนี้แล้วนะคะ ก็จะ ตัด ตัดกิ่งที่อยู่ชิดโคน ออกไปก่อนแต่ว่าตัดออกแล้วก็จะ แช่น้ำยาเร่งรากแล้วไว้ชำเหมือนกันเพราะว่าเขาสามารถชำได้ทั้งกิ่งเล็กกิ่งใหญ่ ตัดออกไปเพื่อให้ ส่วนข้างล่างนี้เราก็จะเสียบลงไปในดิน นี่เลย แล้วก็ กรีดใช้มีดหรือ กรรไกรอันนี้กรีดก็ได้นะคะ กรีดให้เขามีแผลเขาจะเขาก็จะได้แตกรากออกมา ได้เร็วขึ้นง่ายขึ้น ทีนี้น้ำยาเร่งราก ถ้าเพื่อนๆไม่มีน้ำยาเร่งรากใช้ เครื่องดื่มบำรุงกำลัง แล้วก็กะปิ แต่ว่ารุ่นนี้มีน้ำยาเร่งรากก็หยอดไปนิดนึง กิ่งชำกิ่งเล็กที่ตัดออกมาก็เอาลงแช่ในน้ำยาเร่งราก ระยะเวลาในการแช่ในน้ำยาเร่งรากก่อนที่จะปักชำลงดิน อย่างน้อยครึ่งชั่วโมง ทีนี้วัสดุปลูก วัสดุปลูกรุ่นนี้ก็ใช้กากมะพร้าวสับที่แช่น้ำเอาไว้แล้ว แล้วก็ผสมดินก้ามปู ครึ่งต่อครึ่ง กิ่งพันธุ์ที่เรา เตรียมไว้แล้ว แช่น้ำเอาไว้ แช่น้ำยาเร่งรากเอาไว้หนึ่งชั่วโมงค่ะ เพื่อนๆค่ะ ก็มา ดินที่เราเตรียมก็หมักน้ำเอาไว้แล้ว ดินยุบตัว อยู่ตัวแล้วก็ใช้ไม้จิ้มนำทางเข้าไปก่อน ปักลงไป ปักกิ่งพันธุ์ลงไป แล้วก็กดดินให้แน่น กดให้แน่นๆเลยนะคะ เมื่อกดแน่นดีแล้ว ก็ เอาไปวางไว้ในที่ร่ม หลังจากนั้นก็รดน้ำวันเว้นวันก็ได้ค่ะ ถ้าดูว่าดินยังมีความชุ่มชื่นดีอยู่ก็ยังไม่รดก็ได้ค่ะ แล้วก็ ประมาณถ้าถ้าในหนึ่งอาทิตย์นะคะ ใบเขาไม่สลดแปลว่าเขาเริ่มแทงรากแล้ว ติดแล้ว หลังจากนั้นก็เลี้ยงไปเรื่อยๆ จนกว่า รากเขารากใหม่ของเขาจะเริ่มแทงทะลุก้นก้นกระถาง ก็คือจับ จับกระถางแล้วดูเลยว่ารากเขาแทงออกมานอกกระถางหรือยัง ถ้ารากแทงออกมานอกกระถางก็ เตรียมย้ายขนาดกระถางเปลี่ยนวัสดุปลูกเพิ่มวัสดุปลูก ได้เลย ใน ขั้นตอนที่เปลี่ยนกระถาง เปลี่ยนขนาดกระถางสำคัญมากเหมือนกันนะคะ ก็คือระวังไม่ให้ตุ้มดิน ตุ้มดินเดิมของเขาแตก เพราะถ้าตุ้มดินเดิมแตก ระบบรากเขาขาด มีโอกาสที่จะไม่รอด ในช่วงที่เรา เปลี่ยนกระถาง เขาเป็นไม้ตระกูลไทรที่เลี้ยงง่าย ดูแลง่าย ทีนี้หลังจากที่เราเลี้ยงไปหนึ่งเดือน แล้วก็ สามารถที่จะเอาออกมาวางให้เขารับแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ เป็นไม้ที่ นิยมปลูกแล้วก็วางประดับไว้หน้าบ้านหน้าร้านค้า เพื่อเรียกผู้คนเข้าหา เพื่อเรียกทรัพย์เรียกเงิน เป็นไม้ที่เชื่อกันว่าเวลาเราปลูกเลี้ยง จะมีเสน่ห์เมตตามหานิยม คำพูดของเราจะได้รับ การยอมรับนับถือ มีความน่าเชื่อถือ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่เป็นความเชื่อที่ เพิ่มสุขเข้ามาในชีวิต มีสิ่งดีๆมีประโยชน์มาฝากเพื่อนๆทุกวันค่ะ มีความสุขในการแบ่งปัน มีความสุขในการ เผยแพร่สิ่งประสบที่เราทำแล้วประสบผลสำเร็จก็มาแบ่งปันกัน ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ